สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยรักมวยชอบ ในรายการมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่มวยก็มีดังนี้คู่แรกนี้เป็นมวยรอบปูนครั้งที่ ยี่สิบสาม เป็นการพบกันระหว่างเจ้าโชคพิชิตโชติบางแสนจะพบกับใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ใส่ทอง คู่นี้ชกกัน หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์มวยคู่นี้เคยต่อยกันมาแล้วสองครั้งเป็นทางฝ่ายเจ้าใจสิงห์ นี้เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนมาได้ทั้งสองครั้งเจอกันวันนี้ ยังมองว่าเจ้าใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ใส่ทองนี้ดูว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธรวดเร็วเหลี่ยมเชิงดีกว่า อาวุธหลากหลายอาวุธรวดเร็วมีจังหวะนาทีทองมีหมัดมีศอก เข่าขวางหน้าดันหน้าดันแทงเสียบ หมัดหนักต่อยแรงน่าจะเอาชนะเจ้าโชคโชคพิชิตโชติบางแสนที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะเตะต่อยหนักแรงอาวุธหนักแรงแต่ดูว่าความเป็นมวยจะน้อยกว่า เหลี่ยมเชิงเป็นรองจึงให้เจ้าใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ใส่ทองนี้น่าจะเอาชนะได้อีกครั้ง คู่ที่สองของรายการ ยังเป็นมวยรอบปูนครั้งที่ ยี่สิบสาม เป็นการพบกันระหว่างเจ้ายอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมจะพบกับ สายนาทีบรวุฒิรุ่งโรจน์คู่นี้ก็ชกกัน หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ เจ้ายอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมนี้เป็นมวย เหลี่ยมเชิงดีจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายเข่า ปั้มตีเข่ามีตีมีโต้อาวุธหลากหลายรวดเร็วส่วนเจ้าสายนาทีวรวุฒิรุ่งโรจน์นี้เป็นมวย อาวุธหนักแรงเตะขาต่อยหมัดหนักแรงอาวุธนี้หนักแรงกระดูกมวยดูว่าดีกว่าแต่ความเป็นมวยนี้ผมดูว่าน้อยกว่าเจ้ายอดนาทีคู่นี้จึงชอบไปที่เจ้ายอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมนี้ดูว่าอาวุธนี้รวดเร็วหลากหลาย ดูว่าเจ้าสายนาทีนี้น่าจะ เดิน ดูจากทรงมวยแล้วน่าจะเดินเข้าหาน่าจะเดิน เตะขาต่อยหมัด ถ้าไม่นับไม่นอกนี้ดูว่าเจ้ายอดนาทีนี้น่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงที่เหนือกว่าเอาชนะในยกไปๆได้ คู่ที่สามรองคู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้า เพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบจะพบกับทศกัณฐ์ช้างนครศรีคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ คู่นี้เคยต่อยกันมาแล้วสองครั้งผัดแพ้ผัดชนะกันมาเจอกันวันนี้เจอกันวันนี้เป็น เที่ยวที่สามผมยังดูว่าเจ้าเพชรนิพนธ์ ศักดิ์ชลบนี้ ดูว่า ยิ่งชกยิ่งดีขึ้นน่าจะใช้ลูกจังหวะเตะต่อยจังหวะฝีมือ เหลี่ยมเชิง ดีจังหวะเตะต่อยอาวุธหนักแรง เขาก็ดันหน้าดันแทงเสียบส่วนเจ้าทศกัณฐ์ช้างนครศรีนี้ก็เป็นมวย เข่าขวางหน้าดันหน้าดันแทงเสียบจังหวะเตะต่อยอาวุธคล้ายๆกันมวยคู่นี้เคยต่อยกันมาแล้วก็ดูว่า สูสีคู่ขี้ แต่ผมยังมองว่าเจ้าเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบนี้ดูว่ายิ่งชกยิ่งดี น่าจะเฉือนเอาชนะได้ในรอบนี้ในเที่ยวนี้ครับ คู่ที่สี่คู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้ามหาสมุทร รองแปะ สำนักบกชลบุรีหรือเจ้ามหาสมุทรหมูปิ้งอร่อยจังบวย อดีตแชมป์มวยรอบปูน จะพบกับเจ้ายอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ คู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ เจ้ามหาสมุทรรองแปะ นี้ดูว่าช่วงหลังนี้ฟอร์มสดขึ้นมา ชนะมาหลายไฟต์รวด คืนฟอร์มมาได้เป็นมวยจังหวะเตะต่อยเข่าแหลมแทงเจ็บมีหมัดมีศอกอาวุธ ออกมั่วอาวุธหลากหลาย แต่ดูว่าการยืนมวยทรงมวยนี้ไม่ค่อยสวยส่วนเจ้ายอดกตัญญูกิจเมืองนนท์นี้เป็นมวยจังหวะฝีมือยืนมวยสวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมเชิงดีคอยเก็บคอยกันคอยโต้จังหวะสอง เหลี่ยมเชิงดีแต่ดูว่ากระดูกนี้เป็นรอง คู่นี้ผมยังชอบไปที่เจ้ายอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ดูว่าการยืนมวยนี้จังหวะ ยืนมวยดูนิ่งกว่า คอยดักเตะดักต่อยส่วนเจ้ามหาสมุทรนี้ดูว่าน่าจะได้เดินเข้าหาดู ถึงแม้ว่าเจ้ามหาสมุทรนี้ดูว่าหน้าเสือช่องเจ็ดนี้ไม่ธรรมดาหน้าเสือนี้น่าจะดีกว่าแต่ดูว่าน่าจะ เป็นมวยที่ล้มบ่อยเหลี่ยมเชิงไม่ดี ทรงมวยนี้ไม่สวย ผมดูว่าเจ้ายอดกตัญญูเที่ยวนี้ ถึงแม้กระดูกเป็นรองแต่ดูว่า จังหวะฝีมือนี้ดีกว่าเหลี่ยมเชิงดีกว่าน่าจะเอาชนะเจ้ามหาสมุทรได้มวยชอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ ชอบไปที่เจ้า ยอดนาที พดุงชัยมวยไทยยิมคู่ที่สองและมวยชอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ชอบไปที่เจ้า ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่สายทองคู่ที่หนึ่ง